สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรครับผม
ส่อนฮวกครับ
ส่อนฮวกครับผม ไปเบิ่งครับฮวก <laughs> เบิ่งฮวกครับผม เอาส่อนค่อยๆ อย่าฟ้าวบ่ดอก มันบ่แม่นปลาซิว เออ ค่อยๆ ไป เบิ่งครับผม นี่การอยู่การกินบ้านเฮาครับผม ก็ไม่ได้เอาหมดนะครับผมนะ เอาที่ตัวใหญ่ๆ ตัวเล็กก็ปล่อยไว้ครับผม ให้มันขยายสายพันธุ์ต่อไป ดูครับผม รอลุ้นครับผมว่าจะมีเยอะไหม โอ้ย โอ้ย เบาๆ ครับผม เบาๆ น้ำลึก ส่อนฮวกบ้านเฮาครับผม พี่น้องก็คงเคยเห็นนะผมเนาะ ใส่แยงเขียวเอา เพราะว่าถ้าเป็นแยงอันขาวมันจะรอดครับผม
ตำแล้ว
ใจเย็น มันบ่คือปลาซิวดอก หาชมครับผม ได้น้อย ได้เยอะได้น้อยอ่ะ มีแมงดาไหมครับผม ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ เบิ่งครับผม เบิ่ง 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 เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ เอาแม่ แม่ เอก เอาเก็บเขียดจะนาครับผม เขียดจะนาขาคำ
จับใส่กับเอก บักเอกจับซ่า
ปาดโถ ปาดโถ เขียดจะนาไข่ครับผม หาเบิ่งฮวกครับบัดนี้ นี่นะครับผม ลูกอ๊อดครับผม เป็นลูกอ๊อด เอาเคี้ยวโชว์
นี่ขีดกันนะ จับมาได้
นี่ครับผม เยอะนะผมนะ ถือว่าเยอะ ต้องค่อยๆ จับ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยครับผม สุดยอดครับผม
ด่างมันหลบ
นี่ครับผม ลูกอ๊อด ก็คือฮวกนั่นแหละครับผม <laughs> นั่น นั่น เก็บ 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 เบิ่งครับผม เขียดจะนา พุ้นล่ะ อู้โธ่ ตัวบักใหญ่นี่ครับ โอ้ เผิ้ง
อ๋อ เผิ้ง
เผิ้งบินครับผม ไปแล้วครับ
รถด่วน <laughs> รถด่วน
มา มา พี่น้องมา เก็บนำกันครับผม นี่ โอ้โธ่ หลาย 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 พอได้อยู่ได้กินครับผม บ่ได้ซื้อ หาก็ได้กิน บ่หาก็ได้กิน คันซื้อคือเก่าครับ <laughs> แต่ว่าซุมนี้ก็หายากอยู่ครับผม บางสระก็บ่มี จะมีแต่สระคือสระมันแห้งครับผม นี่ครับผมดู ชมนะครับเด้อ พุ้นน่ะ
เขียดจะนาจับมัน
เด้อ เขียดจะนา จับแล้ว มันสิเต้นออกก่อน นั่นๆๆๆ กึ๊บ โอ้โต สะออนครับผม สะออน ก็จะเอาที่ตัวมันใหญ่นะครับผมเด้อ อย่ามันดับ ตัวน้อยเฮาก็ปล่อยไว้ครับ ปีหน้าก็ได้กินคือเก่า แผ่ลูกแผ่หลาน ก็บ่ควรจะเอาหมดนะครับนะ เอาที่ตัวใหญ่ๆ เป้งๆ ครับผม อย่างเช่นตัวนี้ครับผมนี่ นี่ครับ นี่ จะเป็นจังซี่ครับ ฮวกออกขาแล้วครับผม มีขาแล้ว อันนี้เป็นเขียดจะนานะครับเด้อนี่ เขียดจะนาขาคำ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่งครับผม บ่มีทุกเดือนครับผม พอปีหนึ่งก็ออกลงมาไข่เทื่อหนึ่ง เขียดจะนาก็หายากครับผม ซุมื้อนี้ สมัยซุมื้อนี้ไม่ค่อยจะมีครับผม สมัยก่อนนะลงไปนาก็ได้กินครับผม เบ็ดสี่ห้าหลังก็ได้กิน ทุกวันนี้ไม่ได้กินครับผม ใส่ก็ไม่ค่อยจะมีปลา เพราะว่ามันหมดครับผม โอ้โห ครับ นี่ครับ สุดยอดครับผม นี่กำลังมีขาครับผม อีกสักพักเขาก็จะขึ้นแล้วครับผม เพราะว่าจะเป็นกบ หางสุดก็สุดหางก็ไปเลยครับผม อ่ะ เก็บครับผม เก็บเลย โอ้โห
สะออน
สะออนฮวกครับผม เก็บก็เก็บได้ครับผม แต่ว่าห้ามเอาหมด นี่ไข่เล็กๆ น้อยๆ นี่ เพิ่งไข่นี่ครับผมเนี่ย นี่ครับผม จะมีไข่เล็กๆ อยู่ ก็ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับผม
เป็นนี่ไงมัน นี่ไงมันเป็นตัวกบแล้วเนี่ย
นี่ไง กบครับผม เป็นกบนะครับผมนั่น นี่ครับผม โอ้ ตัว เหลือแค่สลัดหางครับผม หางสุด นี่กบแล้วมันนี่
กบแล้ว กบแล้ว
เป็นกบแล้วบ่หาบ่ดู นี่ครับผม เป็นกบเป็นเขียดแล้วนี่ โอ้ นี่กบครับผม นี่กบ กบ กบนี่ เอ้า
ได้อยู่
จับขา กบจะคางขาวคางดำครับผม นี่ครับผม เป็นกบครับผม กบแน่นอนเลย กบน้อยครับผม นี่ดิ ดูท้องครับผม ดูเลย กบป่า กบธรรมชาติครับผม อ่ะ ไป
ยังงัดน้ำกันนี้ ยังงัดน้ำ
เอาหญ้าออกก่อนครับผม เศษหญ้าเศษอะไรออกก่อน โถๆ เบิ่งครับผม
อุ้ย
ลงไปแล้วครับผม เขียดจะนา นี่เด้อครับเด้อ ฮวก ผู้ใดเคยกินก็จะอร่อยครับผม
กบ
ครับ เป็นกบแล้วเด้อนี่นะครับ กบแล้วเนี่ย โอ้โต
ไวขนาดนี้จับบ่ทันนะ
แต่ว่าโตขึ้นมาก็จับไม่ได้แล้วผมนะ มันไปเร็วครับผม
ขนาดนั้นก็เร็วเลย
อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบครับผม บางคนก็บอก
กินบ่เป็น
กินไม่เป็น บางคนก็บอกสุดยอด อาหารอีสานครับผม
กินขา
เอาหอบหอบหอบ นั่นนะ โอ้ โต มีไข่เล็กไข่น้อยนะครับเด้อนี่ นี่มีไข่น้อย มีตัวน้อยด้วยครับผม เขียดน้อย
ไม่เอานะครับ
ไม่เอา บ่าวเอกบอกไม่เอาครับผม เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ฮวกกบ ก็ลูกอ๊อดครับผม เป็นลูกอ๊อดนั่นแหละ ภาษาอีสานก็ฮวก ฮวก ฮวก
ไปฟังของเต๊ะตระกูลตอได้เลยครับ ห่อหมกฮวก
ดูบรรยากาศรอบๆ ครับผม สระที่ว่ามันเคยแห้งนะผมนะ ฝนตกมามันก็จะมีน้ำ <coughs> ดูครับผม
กันนะ
ดูเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดครับผม ซื้อผักอีตู่ไว้รอเลย <laughs> เออ ตัว ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง ปีแรกนี่ครับผม ทุกๆ ปีก็ไม่ค่อยได้กินครับผม ไม่ค่อยได้ออกไปหา โอ้ ตัว
มันมุ่นโพด
อ๋อ ตัว เอาอันนี้ พอได้อยู่ครับผมนี่ จะมีตัวเล็กตัวน้อย มีไข่ด้วยผสมไป โอเคครับผม ไปใส่ถังเลย
มันก็มีตัวโตน้อยๆ
นี่จะเป็นไข่แมงดาครับผม นะพี่น้อง ไข่แมงดาครับผม นานๆ ได้เห็นทีครับผม ยังมีให้เห็นนะครับผมนะ นี่ครับผม เป็นไข่แมงดาครับผม นานๆ เคยเห็นครับผม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกครับผม ไข่แมงดานาครับผม ของแท้ครับผม นี่อยู่กับไม้ครับผม เกิดกับไม้นี่ มาไงไม่รู้ สุดยอดจริงๆ ครับผม ธรรมชาติสร้างมา ไปดูสองเฒ่าเก็บครับผม <laughs> หมกฮวกแล้วครับ มื้อแลง มาพี่น้อง ผู้ใดอยากกะอดเอาเลยครับเด้อ เพราะว่าส่งไปให้บ่ได้หรอกครับ มันมีหน่อยครับผม นี่ครับผม กำลังม่วนกันเลยผม เก็บฮวก บางสาเพิ่นก็หวงนะครับเด้อ บางสาเพิ่นก็หวง เพราะว่าปล่อยให้ลูกได้ใหญ่ได้โตเป็นกบไปครับผม ก็กินได้ครับผม แต่ยอดไปได้ผม ครับผม ปีหน้าจะบ่มีกินครับผม นี่ครับผม พอกินแล้วครับผม เดี๋ยวช่อนอีกจักบาทหนึ่งก็คงสิได้พอกินครับผม นี่ก็หลายเติบแล้วครับผม กินพอหายอยากครับผม ถ้าไปซื้อเขาก็แพงครับผม ถ้าเป็นของธรรมชาติ ถ้าเป็นของที่เลี้ยงก็จะถูกครับผม ถ้าเป็นลูกอ๊อดที่เลี้ยงก็ได้ เอาครับผม จั่งไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำกันครับผม พี่น้องบ้านเฮาเคยจะกินทุกคนนะครับเนาะ เคยกินทุกคน โอเคครับผม คลิปนี้ก็ลาครับผม เอา เอาอีก เอา
สวัสดีครับ
ครับ